นี่ค่ะหนอนตัวเล็กๆเนี่ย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  เนี่ย ตาไม่ดีมองไม่เห็นนะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย เนี่ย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 ตัวเล็กๆเนี่ยเนี่ย นั่นแหละค่ะถ้าเป็นใบแบบนี้นะคะคือหนอนกินค่ะ ไม่ได้ใบหวยนะคะหนอนตัวเล็กๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยค่ะเนี่ย รีบเด็ดทิ้งเลยนะคะ สวัสดีค่ะมาดูต้นนี้กันอีกนะคะ <laughs> กุหลาบเลื้อยสีแดง กุหลาบต้นเดิมค่ะเพิ่มเติมก็คือ ดอกมาเยอะแล้วนะคะ รู้สึกจะแย้มนิดหน่อยแล้วค่ะเนี่ย แย้มแดงๆนิดหน่อยแล้ว กุหลาบเลื้อยสีแดงต้นใหญ่ค่ะ ตรงประตูทางเข้าหน้าบ้าน บางต้นก็เริ่มบานแล้วนะคะ เริ่มบานแต่ดอกยังไม่เยอะต้นเล็กๆนะคะ ต้นใหญ่ๆนี่ยังค่ะยังไม่ใกล้ นี่ค่ะเริ่มเห็นสีแล้วนะคะ ต้นนี้ก็ดกค่ะต้นใหญ่เข้าปีที่สี่นะคะ ต้นนี้ ก็เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากค่ะ ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนซื้อมาก็ต้นเล็กๆค่ะเล็กมากด้วย วันนี้ก็แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูค่ะดูไกลๆต้นนี้ ก็สวยงามค่ะ สวยงาม ใบสวยเงางามนะคะ ไม่มีหนอนไม่มีอะไร มาแทะโลมก็โอเคค่ะ เพี้ยก็ไม่มีใบเหลืองๆก็ยังนะคะ เดือนหน้าต้องระวังค่ะ เดือนหน้านี่เข้าหน้าฝนก็ ก็ต้องระวังค่ะ สวยทุกมุมเลยค่ะต้นนี้ ซื้อมาจากสวนเคเซนโรสนะคะ กุหลาบเลื้อยสีแดง ดอกโดกตั้งแต่โคนต้นเลยนะคะเนี่ย เนี่ย ดอกดก กิ่งก็สวยงามค่ะ หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะคะ เอ ดูใบนี้ค่ะ รู้สึกจะมีหนอนกิน เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ ใบแบบนี้ เนี่ย ถ้าเจอเด็ดทิ้งนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ยหนอนกินค่ะ กินอยู่ด้านหลังใบนั่นแหละค่ะ ที่เป็นลายๆแบบเนี้ย นี่ค่ะ ถ้ามีก็เจอเก็บทิ้งนะคะ เนี่ย มันจะใบตัวเล็กๆอยู่ข้างหลังนี่แหละค่ะ เนี่ย เจอก็รีบเด็ดทิ้งนะคะ สวยงามค่ะ มีดอก หลากหลายนานาชนิดนะคะ กำลังจะบาน ข้างๆต้นเนี่ยสีขาวค่ะ สวยหอม เดี๋ยวพาไปชมตรงอื่นบ้างนะคะ